ในสมัยโบราณกาล หลี่เย่เป็นดินแดนแห่งความทุกข์ยากที่มีเงาแห่งความชั่วร้ายปกคลุมอยู่ทุกหนแห่ง ท่ามกลางความขมขื่นของเทพเจ้าที่พ่ายแพ้ ความเกลียดชังและความแค้นของพวกเขาได้สาปโลกใบนี้และเกิดเป็นปีศาจ เมื่อใดที่ปีศาจไม่สงบ โรคระบาด มอนสเตอร์ และการกลายพันธุ์ก็จะตามมา ดังนั้น ราชาแห่งหินจึงเรียกเหล่ายักษามาปราบปีศาจเหล่านี้ พวกเขาสาบานตนต่อราชาแห่งหินว่าจะเข่นฆ่าผู้พิทักษ์โลกใบนี้ จะขับไล่ความชั่วร้ายด้วยการต่อสู้ ถึงแม้จะต้องสละชีวิตก็ตาม การต่อสู้อันนองเลือดผ่านไปนานหลายปี บาปที่ทับถมและความโกรธของเหล่าปีศาจแทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณของพวกเขา พวกเขาเสียสติไปเพราะความกลัว บางก็เข้าห้ำหั่นกันเอง บ้างก็ตกอยู่ในความมืดมิด ห้าเซียนยักษาที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดายักษาทั้งหมด มีสามตนที่ตายไป ตนที่สี่หายไปอย่างไร้ร่องรอย เวลาผ่านมามากกว่าพันปี มีเพียงผู้กำราบอสูรตนเดียวที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนมนุษย์ ในคืนเดือนหงาย คงมีเพียงแสงจากบนป่าหินกูหยุน และเสียงขลุ่ยจากบึงดีฮั่วเท่านั้นที่ยังจำเรื่องราวของเขาได้